All my skirts to be a little too sexy, just like all my thoughts. They always get a bit naughty when I'm out with my girls. I always play a bit bitchy, can't change the way I am. Sexy, naughty, bitchy me. I'm the kind of girl the girls don't like. I'm the kind of boys fantasize. I'm the kind that your mama and your daddy were afraid you turned out to be like.
สวัสดีค่ะ
Approachable, but that's only to the boys who don't have the right approach and right that makes a girl like me wanna
ว่าฟันไม่ใช่
Think it's intimidating when a girl is cool with sexuality. I'm a one eighty-two, that's the stereotype. Girls like staying home and being innocent.
I keep on myself to be a little sexy.
Just like all my thoughts, they always get a bit naughty when I'm out.
สวัสดีทุกคนนะคะ มาวันนี้มาห้านาทีกรุบกริบนะคะ น้ำปลาร้ามาแล้วนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
Holiday.
เซมิเซนมินิเซนมิเซน
I was always
สวัสดีน้องประกอบแสงค่ะ
each class.
ได้เวลาออเดอร์แล้วค่ะ
When it comes to the
แม่ลืมใส่ฟิลเตอร์ ไม่ใส่ค่ะ สวยจริง สวยจริงไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ค่ะ
monogamy. Think it's intimidating when a girl is cool.
สวยจริง no need filter ค่ะ
To the stereotype, girls like staying home and being innocent. All my skirts to be a little too
Sexy just like all my thoughts
always get a bit naughty.
แม่จำหนูได้ละอีประกอบแสงสั่งยังคลิกลิงก์ค่ะ แอดมินรอตอบอยู่
Sexy, naughty, bitchy me. Sexy, sexy, sexy.
Naughty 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 bitchy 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 เป็นกำลังใจให้กับบทบาทใหม่ บทบาทใหม่อะไรอีกเนาะ บทบาทแม่ค้าออนไลน์เป็นมาตั้งนานแล้วค่ะ อ๋อ ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับบทบาทน้ำปลาร้าใช่ไหมคะ เพราะว่าขายหลายอย่างมาก ไม่ไรและตอนตอนแล้วหรอคะแม่สลับกันไปค่ะ อันนี้เป็นช่วงโปรโมทสินค้าลูก มามาเฟซบุ๊กห้านาทีค่ะ ใครจะสั่งน้ำปลาร้าคลิกลิงก์ได้เลยค่ะ คลิกลิงก์ได้เลยค่ะ หนึ่งโหลสี่เก้าเก้าค่ะหนึ่งขวดสี่สิบสองบาทแล้วก็สามขวดร้อยหกสิบค่ะคลิกลิงก์ได้เลยนะคะแอดมินรอตอบอยู่ค่ะ แล้วพรุ่งนี้นะตองนาตาลีนะคะจะมาช่วยเพชรฟี่นะคะไลฟ์สดขายน้ำปลาร้านะคะจ้างมาเป็นค่าตัวเกือบ สี่หมื่น บาทค่ะ เอาไปลองชิมกันนะตัวแทนยังมีอยู่นะคะคุณเจฟฟี่ค่ะ อ๋อ เปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ใครอยากสั่งน้ำปลาร้าคลิกลิงก์ที่ดิฉันปักหมุดไว้ให้ได้เลยนะคะ ดูมีอำนาจสุดๆขอบคุณค่ะ ไม่ต้องกระดกแล้วพี่สุขภาพต้องมาก่อนเออเลิศนั่นสิ พี่เพชรควรทำส้มตำอ๋อทีละอย่างเนาะน้ำปลาร้าเพิ่งมาถึงค่ะเพิ่งปล่อยของค่ะ ดูดูแค่ไม่แค่ไม่ได้ไป แก้มส้มปังสุดๆใช่ไหม เห็นชัดปะ ฟิลเตอร์ฟิลเลอร์เห็นชัดเวอร์ หนูสงสารไตแม่มากค่ะเออแม่ก็สงสารไตตัวเองค่ะ กระดกน้ำปลาร้าแล้วเรอได้ไหมคะไม่ได้ค่ะ สั่งไปใส่แกงเห็ดนะแม่เลิศขอบคุณมากๆค่ะใส่แกงเห็ดก็ได้ทำยำก็ได้ทำน้ำน้ำจิ้มผลไม้ก็ได้นะคะส้มตำก็ได้ยำก็ได้หลากหลายเวอร์นะคะ ไม่มีระบบดูดใดๆค่ะคลิกลิงก์ค่ะ คลิกลิงก์แอดมินรอตอบอยู่ค่ะ ไม่ไลฟ์ใน TikTok หรอแม่ TikTok เดี๋ยวไปรอบห้าทุ่มค่ะ ไปแน่นอนค่ะ เอานี้เดี๋ยวมาฝากร้านที่ที่ Facebook แป๊บหนึ่งค่ะ มาฝากร้านที่ Facebook แป๊บหนึ่งค่ะคลิกลิงก์นะคะสั่งซื้อคลิกลิงก์ได้เลยค่ะ เจอพี่เพชรปิดวงปฐมไม่ได้ไปค่ะอย่ามั่ว ไม่ได้ไปค่ะ ปิดวงปฐมไม่ได้ไปค่ะ รสชาติเค็มหรือหวานน้องน้ำปลาร้ามันจะต้องเค็มหรือมันต้องหวานลูกสติ สติค่ะ อุดหนุนหน่อยนะคะหนึ่งโหลสี่เก้าเก้าสองโหลหนึ่งพันบาทค่ะ น้องดาได้เวลาสั่งแล้วนะคะคลิกลิงก์ได้เลยค่ะ คนดูเยอะอยู่นะ คนเขาอยากมาสารแหนกันไงว่าอาชีพใหม่ของเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีร้อยหกสิบท่านด้วยค่ะ ตายไม่ได้มา เฟซบุ๊ก นานแล้วคนดูเยอะนะเนี่ย ไม่ได้มาไม่ได้มาแบบ เฟซบุ๊ก นะคนดูเยอะอยู่นะ คุณแม็กซ์สวัสดีค่ะคุณแม็กซ์อุดหนุนน้ำปลาร้าหน่อยค่ะ คุณแม็กซ์ค่ะอุดหนุนน้ำปลาร้าหน่อยค่ะคุณแม็กซ์ทานเป็นไหมอ่ะคุณแม็กซ์หน้าจีนสักขนาดนั้นน่ะ คงจะทานปลาร้าไม่เป็นหรอกสวัสดีคุณแม่ตัวแม่แห่งเยอรมันด้วยนะคะ คุณแม่สั่งน้ำพริกไปให้คุณพ่อคุณแม่ทานที่เมืองไทยหน่อยได้ไหมคะ รสชาติเลิศค่ะ คุณแม่ขาหนึ่งขวดสี่สิบสองบาทสามขวดร้อยหกสิบหนึ่งโหลสี่ร้อยเก้าสิบเก้าสองโหลหนึ่งพันบาทค่ะ รสชาตินัวเค็มอร่อยค่ะ สั่งให้คุณพ่อคุณแม่ทานที่บ้านได้นะคะ คลิกลิงก์ได้เลยค่ะแอดมินรอตอบอยู่ค่ะดิฉันนี่แหละรอตอบอยู่มีอะไรขายบ้างบอกมาค่ะมีแค่คอลลาเจนค่ะแล้วก็มีน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าทำจากปลากระตักค่ะอีโง่ น้ำปลาร้าบ้านมึงทำจากอะไรคะเขาทำจากปลาสิ มึงนี่มันโง่จริงๆเลยอีปินเซตอีอีอะไรเนี่ย อีสุขสันต์อะไรเนี่ย ถามก็ถามโง่ๆตลอด
ก็เพราะฉันเองนั้นยังไม่แน่ใจ ก็เพราะฉัน
ทำไมแม่ไม่ตำส้มตำตำส้มตำตอนสี่ทุ่มเนี่ยนะ
ก็ได้แต่เพียงเฝ้ามองเธออยู่
ขอบคุณมากๆนะคะคุณช่างตันคลิกลิงก์ได้เลยค่ะคลิกลิงก์ไว้ก่อนก็ได้ยังไม่สั่งไม่เป็นไรค่ะคลิกลิงก์ไว้ก่อนก็ได้ค่ะยังไม่สั่งก็ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ ว่าฉันเองยังต้องการจะเก็บไว้ บอกเธอวันนั้น มันอาจ
เอาน้ำปลาร้าห้าขวดนะคะมีน้ำพริกกากหมูน้ำพริกกากหมูไม่มีค่ะน้ำพริกกากหมูกำลังสั่งผลิตอยู่แต่อีกนานมากกว่าจะเสร็จขอบคุณนะคะเอาห้าโหลนะคะคุณพี่ทีเดอะวรัตอะไรเนี่ยคลิกลิงก์ด้านล่างหน่อยค่ะ
หวังว่าไม่ช้า
คลิกลิงก์ด้านล่างค่ะมันจะเด้งไปที่ระบบไลน์เล่นไลน์ไหมอะคุณแม่คุณแม่ตัวแม่แห่งเยอรมันเนี่ย
เพราะมั่นใจ ฉันรักเธอ
เลิศคุณแม่เลิศอุดหนุนคนแรกใน Facebook เลยนะคะขอบคุณมากๆหนูขายไปสิบกว่าบ้านแล้วค่ะคุณแม่เป็นคนแรกที่อุดหนุนหนูทางช่องทางอ่ำ ทางอ่ำนี่นะคะทางไลน์นะคะเลิศ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะแอดมินช่วยตอบด้วยนะคะ
อยากจะ
น้องแอดมินช่วยตอบด้วยนะคะ
หัวใจ ให้ดี
ใครเป็นแอดมินครับเอ่อเพื่อนสาวดิฉันค่ะอยู่ที่ออสเตรเลียเป็นแอดมินค่ะต้องบอกว่าบ้านเขียวเออเลิศ แอดไปที่บ้าน Facebook เราพูดได้เปล่า Facebook เราพูดได้หมด
ต้องการ
อุ้ยเอาน้ำปลาร้าสิบสองขวดดีใจอ่ะ
บอกเธอวันนั้น
เลิศอ่ะ
อาจเร็วไป
พี่ปานตอบหน่อยนะลูก
บอกเธอวันนี้ ให้เธอฟัง
น้องปานตอบหน่อยนะ
หวังว่าไม่ช้าเกินไป
หรือฉันต้องจ้างแอดมินคนหนึ่งวะเพื่อความรวดเร็ว เพราะว่าน้องปันก็งานยุ่งฉันก็งานยุ่ง
ฉันรักเธอ
สวัสดีครับพี่เพชรพี่ตองมาช่วยพรุ่งนี้ค่ะ
แม้จะช้า แต่ฉันไม่เคย
น้ำปลาร้ากับแม่อันไหนแซ่บกว่ากันคะก็ต้องเป็นแม่อยู่แล้วป่ะ
อยากให้เธอได้เห็นคุณค่า เมื่อเวลาที่บอก
สวยเหมือนคริสหอวังสั่งไปแล้วนะคะสิบสองขวดปรบมือค่ะ เลิศสุดๆขอบพระคุณค่ะเลอค่าค่ะหนูจะส่งให้พรุ่งนี้ค่ะ คุณน้อยมาอีกแล้วสามขวดเลิศ อีขนมสั่งยางคลิกลิงก์ค่ะ คลิกลิงก์ค่ะ จะบอกเธอวันนี้ พักระเบิดค่ะน้ำปลาร้ากูติดแอร์อยู่ห้องแอร์ค่ะ
หวังว่าไม่ช้าเกิน
พักระเบิดค่ะ
บอกเธอวันนี้ เพราะมั่นใจ
ว้าวฉันรักเธอ สั่งแล้วนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะคุณน้อยขอบคุณนะคะ
รักเธอ
เลิศคุณน้อยคุณเอ่อคุณเมียฝรั่งนะคะอันดับหนึ่งของเยอรมันโอ้ยเมื่อกี้กินไปเยอะมากเลยอ่ะมีออยไหมคะมีค่ะใช้เอาทิ่มตาไหมลูก อ่ะ ออยอแตกนี่ออย สั่งแล้วค่ะหนึ่งโหลจริงอีขนมอย่าตอแหลมีไม่ได้คลิกลิงก์มาเลย ขนมอย่าตอแหล คลิกลิงก์มาอย่าบอกนะกูจะขายหมดภายในวันเดียว ทำไมมันเลิศจังวะ อีขนมอย่าตอแหลคลิกลิงก์มา สั่งที่สั่งแต่อะไรกูนั่งดูอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไม่มีมาดามขนมมาเลย ก็อยากมีใครสัก
คนจะชอบ แล้วฉันก็มองเธอมานาน เลยอยากมีคนที่ดีต่อกัน อยู่
ตอแหลสุดๆ
วันวันชักกลัวกับการไม่มีใคร คนเดียวลำพังหากหลงทางจะทำไง
น้องปานตอบทันไหมอ่ะ
มีตัวคนเดียวฝันอะไรก็หนักใจ
เวลามันเซ็งอยากเลิกไปจะทำไง
คิดแล้วเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน
โซหากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนมารอรบกัน
ถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากตั้งใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ
อุ้ยขอบคุณนะคะสามท่านออเดอร์ปังเวอร์ขอบพระคุณค่ะ ชาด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 าชา ชาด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 าชาพี่เบนบอกราคาใหม่เพิ่งมาได้เลยค่ะหนึ่งขวดสี่สิบสองบาทค่ะสามขวดร้อยหกสิบหนึ่งโหลสี่เก้าเก้าสองโหลหนึ่งพันบาทค่ะห้าโหลเปิดบิลตัวแทนสองพันบาทค่ะ
ดูให้ดี
หนึ่งขวดสี่สิบสองบาทค่าส่งสามสิบห้าบาทไม่คุ้มนะคะแนะนำเอาสามขวดเอาหนึ่งโหลไปเลยค่ะ โอนแล้วเรียบร้อยปรบมือค่ะ ขอบพระคุณมากๆรอทานค่ะ
เบาๆว่าอันที่จริงก็มีใจ คนเดียวลำพังหากหลงทางจะทำไง มี
โอนเรียบร้อยแล้วนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขายถูกมากขอบพระคุณค่ะพรุ่งนี้จะส่งให้นะคะ
ไปจะทำไง คิดแล้ว
กำลังจะสั่งนะครับคุณแม็กกดคลิกลิงก์ด้านล่างเลยค่ะน่ารักก็
ไม่ดู
คุณแม็กจะสั่งขวดเดียวไม่ได้นะหนึ่งโหลค่ะ
ใจเธอ
ตายแล้วกูขายจะหมดแล้วเร็วเวอร์ขอห้าแถมมาได้ไหมครับดาราอย่ามันโอ๊ยโหลเดียวแค่สี่เก้าเก้าเองค่าส่งสามสิบห้าคุณแม็กไม่รักเพชรเลยอ่ะ ส่วนผสมอยู่หลังขวดค่ะ ส่วนผสมมีน้ำปลาร้า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลทราย ห้าเปอร์เซ็นต์ สารเพิ่มรสชาติ สี่เปอร์เซ็นต์ ปลากระตัก ความจุนะคะ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ มีอย.ค่ะ มีใบที่มีใบ certificate นะคะ ฮาลาลทานได้ค่ะ
คนอยู่ลำพังหากหลงทางจะทำไง
ถ้าเต้นแรงๆจะจัดหนึ่งโหล อุ้ยจัดก่อนได้ป้าถึงจะเดี๋ยวจะเต้นให้
ใจ เวลามันเซ็งอยากระบายจะทำไง คิดแล้วเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน
จัดก่อนได้ปะ
I pick all my skirts to be a little too sexy, just like all my thoughts. They always get a bit naughty when I'm out with my girls. I always play a bit bitchy, can't change the way I am. Sexy, naughty, bitchy me. I'm the kind of flirt the girls don't like. I'm the kind that boys fantasize.
เลิศ
I'm the kind that your mama and your daddy were afraid you turned out to be like. I may seem unapproachable, but that's only to the boys who don't have the right approach and right that makes a girl like me wanna
ฝันฝันไม่ใช่
It's intimidating when a girl is cool with sexuality. I'm a one to the stereotype girls like staying home and being innocent. I pick all my skirts to be a little too sexy, just like all my thoughts.
Oh my.
They always get a bit naughty when I'm out with my girls. I always play a bit bitchy, can't change the way I am. Sexy, naughty, bitchy me. Did my mouth ever take a holiday?
It's a holiday. Friend of friend in the same the same, yeah.
I was sharp with the things I say. I was always the kid in school who turned up to each class about an hour late.
Find a one machine, yeah.
And when it comes to the guys that lay, I always get the one
เลิศ สั่งยังอีแม็ก
figure out that I was really to the idea of monogamy.
แม็กสั่ง ยัง
It's intimidating when a girl is cool with sexuality. I'm a one to the stereotype girls like staying home and being innocent. I pick all my skirts to be a little too sexy.
Just like all my thoughts always get better nothing.
When I'm out with my girls, I always play a bit bitchy. Can't change the way I am. Sexy, naughty, bitchy me. Sexy, sexy, sexy. Naughty, naughty, naughty. Bitchy, bitchy, bitchy me. Sexy, sexy, sexy. Naughty, naughty, naughty. Bitchy, bitchy, bitchy me.
ไป เลิศ
Think it's intimidating when a girl is cool with sexuality. I'm a one eighty, that's the area type girls like being cool and being innocent.
ป่ะ
I kick all my skirts, be a little too sexy.
Just like all my thoughts.
Always get a bit naughty when I'm out with my girls. I always play a bit bitchy, can't change the way I am. Sexy, naughty, bitchy me. I like all my shirts, be a little too shorty.
โอ๊ย เมื่อย อ๋อ
I like all my
อีแม็กสั่งยัง
with money.
<laughs> อีแม็กสั่งยังกูเหนื่อยแล้ว
Nasty, can't change the way
แม็กสั่งยัง ฟิลไม่ได้อำลา ก็มันไม่ได้ดื่มอ่ะเออแอนละแนงแอนละแนงแปลว่าอะไรคะ ก็มันไม่ได้ดื่มอ่ะ โอ้ยกูเมื่อยสู ใครดูย้อนหลังนะคะคลิกลิงก์แล้วสั่งได้เลยนะคะวันนี้ขายปังมากๆได้ยี่สิบเจ็ดขวดบน Facebook นะคะขอบคุณแอดมินด้วยที่ตอบตอบเอ่อเขาเรียกอะไรนะตอบลูกค้าเร็วแบบเวอร์ๆนะคะใครดูคลิปนี้ย้อนหลังคลิกลิงก์สั่งได้เลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวห้าทุ่มเจอกันที่ TikTok นะคะขอบคุณทุกออเดอร์ค่ะรอรับของพรุ่งนี้ส่งให้ค่ะ